บ่พี่น้อง ตะปุติปิอยู่จ้า จ้าดอกหนึ่ง พูนอีกดอกหนึ่งโอ้ย จ้าดอกหนึ่ง เฮ้ย จ้าดอกหนึ่ง ดอกงามงามพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องพี่ดอกหนึ่ง ตุปุติปิอยู่กำลังงามๆจ้ะ พี่น้อง โอ้ยเนาะ ยุงจ้ะ จ้า เห็นบ่พี่น้อง อยู่ในปานใดก็เห็นเพิ่นเนาะพี่เดือดอกหนึ่ง ดอกกำลังพอดีแกงพี่น้อง ดอกเนี่ย ดอกงามงามพี่น้องมึงเนี่ย เพิ่นสิออกอยู่ข้างต้นสนอยู่ใต้ ต้นสนจังซี่แม่พี่น้อง นี่แม่พี่น้องพุ่นน่ะ อุ้ยอ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ ดอกนี้พี่น้อง <laughs> ปิอยู่ พี่น้อง ปุติปิพูนดอก เห็นบ่พี่น้อง ดอกงามอย่างคักเลย ปุติปิ อันนี้เถาแล้วพอเอาพอเอา เอาดอกนี้ จ้า